วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ เรามาเรียนรู้กันเรื่อง การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก แบบไม่มีการทดกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลย สำหรับการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักจะไม่ยากเลย ถ้าเด็กๆสามารถท่องสูตรคูณได้ แล้วเด็กๆได้กลับไปท่องสูตรคูณกันมาบ้างหรือเปล่าคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้โจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะ โจทย์ข้อแรกมีอยู่ว่า 12 คูณ 3 เท่ากับเท่าไร เราสามารถแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบได้ดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เขียนตัวตั้งรอไว้แบบนี้ หลังจากนั้นก็เขียนเครื่องหมายคูณและตัวคูณไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าการแสดงวิธีทำแบบนี้จะมีลักษณะคล้ายกับการแสดงวิธีทำเพื่อหาผลบวกและผลลบเลย แต่วิธีการหาคำตอบไม่เหมือนกันนะคะ ตั้งใจดูดีๆนะ ในการหาคำตอบ เราก็จะนำตัวคูณขึ้นไปคูณค่ะ โดยคูณทีละหลัก โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนเลย จากข้อนี้ก็จะได้เป็น 3 เอาไปคูณกับ 2 ค่ะ 3 คูณ 2 ที่อยู่ในหลักหน่วย จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 3 1 3 3 2 6 แสดงว่า 3 คูณ 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 นั่นเอง เขียนไว้ตรงนี้นะคะเด็กๆ เนื่องจากว่าอยู่ในหลักหน่วย หลังจากนั้นก็นำ 3 ขึ้นไปคูณกับ 1 ค่ะ ที่อยู่ในหลัก 10 3 คูณ 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว เท่ากับ 3 นั่นเอง เราก็จะเขียน 3 ไว้ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามันอยู่ในหลัก 10 แล้วก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ 12 คูณ 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 36 นั่นเอง ลองมาดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะคะ 34 คูณ 2 เท่ากับเท่าไร เริ่มแรกเขียน 34 ไว้รอแบบนี้ หลังจากนั้นก็เขียนเครื่องหมายคูณ และตัวคูณไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มคูณไปทีละหลัก โดยเริ่มจากหลักหน่วย นั่นก็คือนำ2ขึ้นไปคูณกับ 4 2คูณ4ได้เท่ากับเท่าไรคะเด็กๆ ใช่แล้ว เท่ากับ 8 นั่นเอง เราก็จะเขียน 8 ไว้ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องนำ2ขึ้นไปคูณกับ 3 ที่อยู่ในหลัก 10 2คูณ3ได้เท่ากับเท่าไรคะ ถูกต้องเลยค่ะ เท่ากับ 6 นั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ 34 คูณ 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 68 นั่นเองค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างต่อมากันนะคะ ตัวอย่างข้อนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากตัวอย่างที่เด็กๆได้ดูไปเมื่อสักครู่นิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแตกต่างกันตรงไหน โจทย์ข้อนี้มีอยู่ว่า 41 คูณ 5 เท่ากับเท่าไร เริ่มแรกต้องทำยังไงก่อนคะเด็กๆ ใช่แล้ว เขียน 41 ไว้รอแบบนี้ แล้วทำยังไงอีก เก่งมากเลยค่ะ ใส่เครื่องหมายคูณ พร้อมกับใส่เลข 5 ไว้ด้านล่างแบบนี้ แล้วเราก็จะเริ่มคูณไปทีละหลัก โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนเลย 5 คูณ 1 ได้เท่ากับเท่าไรคะ ใช่แล้ว เท่ากับ 5 นั่นเอง แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะเด็กๆ ถูกต้องเลยค่ะ ต้องนำ 5 ไปคูณกับ 4 นั่นเอง 5 คูณ 4 ได้เท่าไหร่นะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 ค่ะ เด็กๆสามารถใส่ 20 ไว้ได้แบบนี้เลยนะ แสดงว่าข้อนี้ 41 คูณ 5 เท่ากับ 205 นั่นเอง เรามาดูสักอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ตัวอย่างข้อนี้โจทย์มีอยู่ว่า 62 คูณ 4 เท่ากับเท่าไร เริ่มแรกเขียน 62 ไว้รอเลย แล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณพร้อมกับเลข 4 ไว้ด้านล่างและขีดเส้นใต้แบบนี้ หลังจากนั้นก็นำ 4 ไปคูณกับ 2 4 คูณ 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากเลย เท่ากับ 8 นั่นเอง ต่อมานำ 4 ไปคูณกับ 6 4 คูณ 6 ได้เท่าไหร่คะ เด็กๆจะท่องสูตรคูณแม่ 4 ก็ได้ หรือแม่ 6 ก็ได้นะคะ ไหนลองมาท่องสูตรคูณแม่ 6 กันดีกว่า ว่า 6 คูณ 4 จะได้เท่ากับเท่าไหร่ เริ่ม 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 แสดงว่า 6 คูณ 4 หรือ 4 คูณ 6 ก็มีค่าเท่ากับ 24 นั่นเอง เขียน 24 ไว้แบบนี้ได้เลย แสดงว่าข้อนี้ 62 คูณ 4 ก็มีค่าเท่ากับ 248 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ สามารถสรุปความรู้เรื่อง การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักแบบไม่มีการทดได้ดังนี้ค่ะ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักให้เราคูณจำนวนในหลักหน่วยก่อน แล้วจึงคูณจำนวนในหลักสิบ แล้วก็อย่าลืมเขียนเลขหรือผลลัพธ์เนี่ยให้ตรงหลักด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการสับสนค่ะ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเด็กๆจะต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะคะ การท่องสูตรคูณได้แล้วก็คล่องเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว อย่าลืมทำงานที่ครูมอบหมาย แล้วก็ฝึกฝนการท่องสูตรคูณให้เป็นประจำด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ